หม่อมแม่สีขอน
อีกนิด
ขอเดชะ หม่อมแม่สีขอน มหาเทวี ที่ลูกหัวหมูดอกรัก พูดจาจากจ้วงเสียดสี ให้หม่อมแม่ต้องเคืองพระทัย เพราะลูกเห็นนั้นไม่ตั้งใจ ขอให้หม่อมแม่เอาไปให้แก่ลูกด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ แม่งเลยกู
มึงนี่
พูดอะไรนะ
ขอเดชะ
เดชะ มึงสั่งนี่เฮ้ย
ขอเดชะ
ดังอีก
หม่อมแม่หูไม่ดี
ขอเดชะ หม่อมฉันในชาติ ขอกราบประทานอภัย ที่พูดเสียดสีและจาบจ้วง แม่สีขอนเทวี ให้ไม่พอพระทัย หม่อมฉัน กราบประทานอภัยเพื่อ
เฮ้ยเฮ้ยจำสิใช่แล้วไงตัวเนี้ย
มึงพวกมึงนี่ไม่ได้เรื่อง
นี่
เขาได้
มึงนี่ประกันมึงเป็นประกันปะเนี่ยมาไวเค็มไวเนี่ย
มึงเป็นเชื่อเหรอชิบหาย
มาทางนี้
ขอเดชะ แม่สีขอเทวี ที่ก้าวของฉันพูดจาเสียดสี จาบจ้วง ทำให้แม่ไม่พอพระทัย ก้าวของฉัน ขอประทานอภัยไปเถอะ
กูชีพ
มึงกับคนสุดท้ายแล้วเร็ว
ขอเดชะ ถวายบังคม โอ้ยตีนเข็มที่ผ่าน
มาทางนี้
ผู้ชมนะ ขอเดช ขอเดชะ พระแม่สีขอน มหาเทวี ลูกหัวหมูชี ขอกราบประทานอภัย ที่ทำให้พระแม่ หรือว่าล่วงเกินจากจ้วง ขอประทานอภัยพระเจ้าค่ะ
ไพร่สถุนสกุลต่ำ ยศถายังต่ำไม่พอ นิสัยใจคอก็ต่ำไปด้วย นี่น่ะเหรอ สี่ทหารเสือของพระองค์เจ้าพระร่วง ไพร่ สถุนสกุลกาเสียยิ่งนัก นี่น่ะเหรอ สี่คนที่พระองค์ท่านจงรักภักดี ที่รักเหมือนลูก เลี้ยงดู อุ้มชู บ่มนิสัย แต่กิริยามารยาท ไม่ผิดไพร่แม้แต่สักนิดเดียว แล้วอย่างนี้ จะให้กล้าหม่อมฉันสีคอนไม่คิดฝ่ายเดียวได้อย่างไร ว่าพระล่วงเจ้า กำลังให้ท้ายพวกไออีนี่ ไม่เป็นไรเพคะ ถ้ากล้าหม่อมฉัน มันไม่มีศักดิ์ศรีอยู่ที่นี่พอ หม่อมฉันอยากจะบอกอะไรพระองค์ท่านสักอย่างหนึ่ง ถ้าไออีสี่คนนี้ อยู่แผ่นดินขแมรนครธมของเกล้าหม่อมฉันแล้วแล้วก็ มาทำกิริยามารยาทต่ำทรามแบบนี้แล้วแล้วก็ เกล้าหม่อมฉันสีขอน ตัดหัวมันไปนานแล้ว
คงจะสะใจพวกมึงกระมัง ที่ทำให้กูได้อายต่อพวกเขาแม่